เคลื่อนความรู้สึกของเรา ต่อไปที่บริเวณแก้ม จมูก และริมฝีปาก ขณะนี้ แก้ม จมูก และริมฝีปากของเรา เบาสบาย ผ่อนคลายค่ะ เคลื่อนความรู้สึก ต่อไปที่คอ หน้าอก หน้าท้อง ขณะนี้ คอ หน้าอก หน้าท้องของเรา ผ่อนคลาย สบายค่ะ เคลื่อนความรู้สึกต่อ ไปที่หน้าขา หัวเข่า และหน้าแข้ง ขณะนี้ หน้าขา หัวเข่า และหน้าแข้งของเรา ผ่อนคลาย สบาย เคลื่อนความรู้สึกต่อไปที่บริเวณข้อเท้า ฝ่าเท้า นิ้วเท้าทุกๆนิ้วของเรา ผ่อนคลาย สบาย เคลื่อนความรู้สึก ต่อไปที่บริเวณน่อง ข้อพับเข่า และโคนขาด้านหลัง ขณะนี้นะคะ น่อง ข้อพับเข่า โคนขาด้านหลังของเรา ผ่อนคลาย เรารู้สึกเบา สบาย เคลื่อนความรู้สึกนะคะ ต่อไปที่บริเวณสะโพก และก้นกบ ไล่ไปถึงกระดูกหลังส่วนล่าง ส่วนกลาง และส่วนบน ผ่อนคลายค่ะ เคลื่อนความรู้สึกของเรานะคะ ต่อไปที่หัวไหล่ ไล่ไปที่ศอก แขน ฝ่ามือ และนิ้วมือทุกๆนิ้ว ผ่อนคลาย เรารู้สึกถึงความเบา และสบายค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เคลื่อนความรู้สึกต่อไปที่บริเวณคอ ท้ายทอย และกลางกระหม่อม ต่อขึ้นไปถึงหนังศีรษะ ตลอดจนเส้นผมทุกๆเส้นของเรา ผ่อนคลาย เรารู้สึกเบา สบายค่ะ ขณะนี้ร่างกายของเราผ่อนคลาย เราผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า กล้ามเนื้อข้อต่อทุกส่วนนะคะ ผ่อนคลาย เส้นเอ็นทุกๆเส้นในร่างกายเรา ผ่อนคลาย อวัยวะในช่องท้อง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร และลำไส้ของเรา ได้รับการผ่อนคลาย ต่อไปนะคะ เราจะผ่อนคลายให้ลึกขึ้นไปอีกนะคะ ให้สร้างมโนนิมิตนะคะ ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่บนบันไดขั้นที่สิบ เราจะเดินถอยหลังลงบันไดทีละขั้น ที